ภาพสตาร์ในความฝันกูจะทำเป็นจริง star ที่มาจากล่างมาจากดิน กูจะไม่ยอมจนกูจะ fly กูจะบินใครที่ดูถูกกูไว้สักวันหนึ่งกูจะ win ภาพ star ในความฝันกูจะทำเป็นจริง star ที่มาจากล่างมาจากดิน กูจะไม่ยอมจนกูจะ fly กูจะบินใครที่ดูถูกกูไว้สักวันหนึ่งกูจะ win กูล้มแล้วกูไม่รีรอ เอถ้ากูทำไม่ได้คือไม่ดีพอเอ
ไม่ท้อ
แล้วกูทำทุกวันกูไม่คิดนอน เอกี่ไฟโดนได้กูไม่คิดยอมเอ
ไม่คิดยอม
มองไปยังมีมืดครึ้มและแสงสว่าง ทำไมความฝันกูสำเร็จไม่ได้ถ้าพยายาม กูอยู่ at the CC Club กูจะทำให้ดูกูจะมีทุกอย่าง กูกำลังจะมาเป็นดาว
กำลังมาเป็นสตา
กูไม่เป็นหรอกคนธรรมดา
ร์
กู poor man ชาวไม่ใช่เทวดา แต่ถ้ากูตายกูคงไปเวลา
พาราได
กูทำมันจริงๆ กูทำทุกวัน
every day
อย่าบอกว่าทุกวันกูนั่งเล่นควัน What I อยากทำก็แค่นับแบงค์พันตัวเรื่องอย่างอื่นกูช่างมันภาพ star ในความฝันกูจะทำเป็นจริง star ที่มาจากล่างมาจากดิน กูจะไม่ยอมจนกูจะ fly กูจะบินใครที่ดูถูกกูไว้สักวันหนึ่งกูจะ win ภาพ star ในความฝันกูจะทำเป็นจริง star ที่มาจากล่างมาจากดิน กูจะไม่ยอมจนกูจะ fly กูจะบินใครที่ดูถูกกูไว้สักวันหนึ่งกูจะ win